สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พวกเรามาสวนผักกันนะคะมาปลูกผักหลายอย่างเลยไปทำงานพี่มิกเขาเริ่มไปแล้ว พี่มิกกำลังขุดร่องปลูกมะเขือเทศ มะเขือเทศนี่คือ พืชฤดูร้อนที่เจิมสวนเราทุกๆปีนะ มันสามารถลงได้ก่อนพืชชนิดอื่นนะคะ ทนหนาวได้มากกว่าพืชชนิดอื่น เพราะว่าตอนกลางคืนเนาะอากาศมันก็ยังจะเย็นๆอยู่ ปุ๋ยคอกหอมๆปุ๋ยคอกอัดเม็ดนะคะ ปุ๋ยขี้ม้าขี้วัว มะเขือเทศพวกนี้เป็นมะเขือเทศที่เราซื้อมานะคะไม่ใช่ที่เราเพาะเองนะ ที่เราเพาะเองต้นยังเล็กอยู่แล้วก็เป็นพันธุ์ ราชินีนะที่เพาะเองอันนี้จะเป็นพันธุ์ลูกใหญ่นะคะ ชาวอิตาเลียนส่วนใหญ่จะซื้อนะเพราะว่าราคาถูกมากๆนะคะ วันนี้ก็งานหลายอย่างเลยนะเดี๋ยวไปดูนะคะว่าเราซื้อผักอะไรมาบ้างณตอนนี้ อันนี้คือเมล็ดที่กุ๊กไก่เตรียมมาปลูกวันนี้ นี่มะเขือเทศอีกเหมือนกันและข้างหลังนี่หันหลังกลับมา มะเขือเทศคุณน้าซื้อมานะคะ แล้วก็มีผักสลัด มีต้นสุกินี่มี พริกหวานลูกใหญ่แล้วก็มีมะเขือม่วง มีแตงกวาด้วยมั้ง นี่เป็นเมล็ดผักชีที่แช่น้ำไว้นะคะกุ๊กไก่ทำแปลงเล็กๆไว้ตรงนี้ ที่บ้านก็ปลูกไว้นะหน่อยหนึ่งนะคะผักชี ตรงนี้มันจะร่มหน่อย เดี๋ยวพอร้อนมาจริงๆอ่ะมันจะได้ไม่เฉาจนเกินไปนะ เราปลูกไว้แค่พอกินนะคะที่บ้านหน่อยตรงนี้หน่อยนึงพอละ เพราะเราอยากจะปลูกผักหลายอย่างมากเราก็เลยต้องเผื่อที่เอาไว้ปลูกอย่างอื่นด้วยเนาะ อย่างละนิดละหน่อย ตรงนี้ใกล้ๆกับผักชีกุ๊กไก่จะโรยผักสลัดชนิดนี้นะคะ ตกใจหมดเลย หนวกหูมากอะเสียงรถเสียงความจอแจ ติดถนนใหญ่นะคะตรงนี้คือถนนใหญ่เลย คุณน้ายังบ่นเลยอะ คุณน้าจะกลับบ้านมา อาทิตย์หนึ่ง วันหนึ่งสองวันอย่างนี้นะ คุณน้าก็จะบ่นเลย ว่านอนที่นี่ไม่เหมือนกับนอนที่บ้านที่ทะเลเลย เมื่อก่อนก็เบื่อแล้วนะแต่พอยิ่งไปอยู่บ้านที่ทะเลนะคะแล้วกลับมานอนที่เนี่ยยิ่งเบื่อเข้าไปอีกยิ่งเห็นความแตกต่างชัดเจนมาก เจ้า กลับแล้วคุณน้ากลับแล้วคุณน้ามาเมื่อวาน กุ๊กไก่ก็เดินมาสวนผักนะก็ได้มาคุยกันไม่เจอกันแบบนานพักใหญ่เลยอะ โหเงยหน้าจาก โรยเมล็ดผัก พี่มิกปลูกมะเขือเทศจะเสร็จแล้ว ผักสลัดตัวนี้แหละที่กุ๊กไก่โรยเมล็ดเมื่อกี้อะแต่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไหม เมล็ดมันค่อนข้างเก่าอะเนาะโรยปุ๋ยคอก อันหอมหวน กลิ่นหอมขึ้นจมูกเลยอะ เสร็จแล้วสลัดต้นน้อยๆของเรา สองแถวตรงนี้ กุ๊กไก่โรยเมล็ดถั่วพุ่มไว้นะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ปลูกถั่วพุ่มนะคะไม่เคยเห็นไม่รู้จักด้วยเดี๋ยวถ้ามันได้ผลดีนะไปไทยครั้งหน้ากุ๊กไก่จะซื้อเมล็ดกลับมาเยอะๆเลย ต้นสุกินิ
Se ti devo vangare da qualche parte dimmelo, eh.
No, no, grazie amore.
Eh no, perché ho visto là ci si è vangato in tanti posti.
Ma la terra è morbidissima.
Sì, appunto, lo so, però se tu vuoi ci dia una vangata.
ไม่เป็นไรค่ะ พี่มิกถามจะให้พรวนดินตรงไหนบอกนะขุดดินตรงไหนบอก ไม่มีแล้วนะเพราะมีบางส่วนที่วันนั้นที่เอาเครื่องมาพรวนดินไม่ได้พรวนทั้งหมดเนาะ แต่ดินมันดีมากนะคะดินนุ่มมากๆที่นี่ เก็บอุปกรณ์ ทั้งหลาย อาร์ติโชกตัดได้ ดอกหนึ่ง อันนี้ทิ้งหมดเลยที่บ้านเรามีเยอะมาก
Allora, qui non c'ho da pigliare nulla.
เหนื่อยไหมที่รัก
No, no,
เดี๋ยวกุ๊กไก่จะไปเก็บคะน้าไดโนเสาร์นะคะเดี๋ยวพาดูทั้งหมดที่เราปลูกวันนี้นะ ยังมีเยอะนะคะที่จะต้องเอามาลง ใบอ่อนมากเลย ล้นกำมืออีกแล้วทุกคนคะน้าไดโนเสาร์ไม่เคยทรยศเลยนะคะเยอะมากเลยอะ่ะ ขนาดไม่ได้ดูแลอะไรเขาเลยนะแค่น้ำกับปุ๋ยคอกบ้างเป็นบางครั้งนะคะเขาก็มีผลผลิตให้เรากินอย่าง หลายรอบต่อเนื่องเหมือนกันนะ พืชผักทุกอย่างก็เหมือนกันนะที่พวกเราปลูกนะคะเราก็ไม่ได้ทนุถนอมอะไรเขาเลยไม่ได้ดูแลเป็นพิเศษแค่น้ำกับปุ๋ยคอกเท่านั้นเองนะ ดินมันดีด้วยแหละเพราะว่า อยู่ติดภูเขาเนาะกุ๊กไก่คิดว่านะ เราเป็นพวกชอบปลูกนะคะแต่ว่าไม่ได้แบบว่าอุ้ยมานั่งทนุถนอม แบบใส่ปุ๋ยพรวนดินถอนหญ้าเห็นไหมหญ้าก็ปีนึงประมาณสักครั้งสองครั้งอะเนาะที่จะถอนโหมันเยอะจริงๆนะเนี่ยหล่นแล้วหล่นอีกนะเอาล่ะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะพาเดินชมสวน ที่ สวนที่เราปลูก ต้นไม้ปลูกผักวันนี้แล้วก็โรยเมล็ดผักไปนะคะยังมีอีกเยอะเลยนะที่จะเอามาลงนะเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านกุ๊กไก่จะพาไปดูนะคะในกรีนเฮาส์น้อยๆของเราเนี่ยยังมีพืชผักอย่างอื่นที่จะต้องมาปลูกที่นี่อีกเยอะเลย ไปเดี๋ยวอันนี้ใส่ถุงนะคะแล้วก็ ไปดูสวนผักกัน ที่ก็มีอยู่หน่อยนึงอยากจะปลูกซะทุกสิ่งทุกอย่าง กุ๊กไก่นั่งถ่ายวิดีโอตรงนี้นะคะมีพุ่มเซจ แล้วก็โรสแมรี่งามมากเลย นี่เป็นพันธุ์ใบเล็กนะนี่โรสแมรี่พันธุ์นี้นะคะ มาดูกล้วยของเราก่อนอันดับแรก หน่อเล็กๆผุดขึ้นมาเต็มเลย ดูไอ้เจ้าเครือนั้นเขียวๆมันก็ยังอยู่ยังเขียวดีนะย้อนแสงอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ มันยังเขียวนะคะและกุ๊กไก่หันมาเห็นต้นนี้ ไม่อยากจะตื่นเต้นแล้วอะ่ะ มันกำลังจะออกปลีออกเครือทุกคนดูเห็นกันไหมเอ่ย ซูมเข้าไป นี่ตรงกลางนี่นะคะเขียวเป็นกระเปาะออกมาเลยอะ่ะ ไม่ตื่นเต้นแล้วอะ่ะ เพราะว่ามันไม่เคยโตสักทีเนาะตั้งแต่มีลูกมา ตรงนี้ก็เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นแตงกวาเอามาแค่4ต้นก่อนเพราะว่าแตงกวาเนี่ย มันไม่ชอบอากาศแบบนี้สักเท่าไหร่นะแต่พี่มิกก็รีบซื้อมาปลูกนะแตงกวาจะต้องรออีกสักประมาณ2อาทิตย์นะคะถึงจะกำลังดี ตอนนี้มันก็จะเย็นๆเกินไปอากาศนะเนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นซุกินินะคะ ตรงนี้ก็ผักสลัดเนาะ มีทั้งเมล็ดแล้วก็ ต้นที่เอามาปลูกซื้อมา ตรงนู้นผักชี โรยเมล็ดผักชีเอาไว้ พี่มิกตัดดอกอาร์ติโชกไปแล้ว ดอกอาร์ติโชกนี่ น่าจะเป็นรุ่นแบบสุดท้ายแล้วมั้งพวกเล็กๆพวกเนี้ยเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวพออากาศเริ่มจะอบอุ่นนะคะมันก็ไม่ออกดอกแล้วนะ อาร์ติโชกนี่คือร้อนสักนิดนึงก็ไม่ออกดอกแล้วเดี๋ยวหน้าร้อนมาจริงๆต้นก็จะตายเลยนะคะ และแปลงนี้ก็เป็นคะน้าแล้วก็กวางตุ้ง ดูมันฝรั่งที่ปลูกจากเปลือก2 ปีที่แล้วเนี่ยมันเริ่มงอกมาอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะที่รัก
Sì, però intanto può buttare via.
โอเค ตรงนี้เป็นถั่วพุ่มกูไก่ยังไม่ได้รดน้ำเลยนะ ตรงนี้เป็น มะเขือม่วงนะคะมะเขือยาว แล้วนี่ก็พริกหวาน มีทั้งหมด8ต้น4ต้นเป็นพริกหวานสีแดงอีก4ต้นเป็นพริกหวานสีเหลือง ก็ยังเหลือพื้นที่บ้างนะคะ ตรงนู้นนี่ ถึงตรงนี้เลย นู่นอีกหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวเราต้องรื้อกระเทียมออก ก็เดือนหน้าเนาะรื้อกระเทียมเราก็จะมีที่ปลูกพริก ตรงนั้นด้วยเพราะพริกเนี่ยปลูกทีหลังได้นะคะ แล้วก็รื้อคะน้าไดโนเสาร์ก็จะมีที่ตรงนั้นอีกนะ กลับบ้านกันแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ไปเดี๋ยวถึงบ้านพาไปดู ผักที่เพาะเอาไว้ที่บ้านนะคะ กลับมาถึงบ้านมาเปิด greenhouse น้อยๆของกุ๊กไก่ดูกันนะคะ greenhouse อันนี้พี่มิกเพิ่งทำให้เมื่อตอนต้นปีนี้เอง ทำจากพลาสติกแข็ง มาดูกันว่าใน greenhouse มีต้นอะไรบ้างเอาไล่จากข้างบนก่อนมะเขือเทศราชินีทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ต้นไหนที่เพาะเมล็ดก่อนมันก็จะโตมากกว่าฝั่งนู้นแล้วก็มีมะเขือไข่เต่าด้วยตรงนี้หน่อยนึง แล้วข้างล่างตรงนี้ก็มะเขือเทศ อุ้ยเขาหาแดดต้นงอฝั่งนี้เชียวมะเขือเทศเป็นมะเขือเทศราชินีหมดเลยนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศราชินีสีดำปนด้วยนะกูไก่แยกออกมาจากกระถางใหญ่ก็เลยไม่ได้เขียนติดไว้ นี่ข้างล่างก็ใช่มะเขือเทศราชินี หมดเลยตรงนี้ดูต้นหาแสง แล้วก็มีกะเพราแดง ตรงนู้นมันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะกะเพราแดง ข้างล่างก็มะเขือเทศนี่ก็มะเขือเทศนี่ก็ใช่ <laughs> นี่ก็ใช่โน่นก็ใช่คือปลูกมะเขือเทศเยอะมากนะปีนี้เพราะว่ากุ๊กไก่กะว่าจะทำน้ำมะเขือเทศเอาไว้ดื่มนะคะ แล้วก็มี พวกพริกเม็ดใหญ่นี่เขียนเอาไว้มันไม่น่าจะขึ้นแล้วล่ะพริกเม็ดใหญ่ เป็นยี่หร่าเป็นกะเพราแดง นั่นก็ยี่หร่า มะเขือพวงก็มีนะคะมันก็ยังไม่ขึ้นเลยพวกนี้มีโหระพาที่ขึ้นแล้วก็กะเพราเขียวนี่ดกเลยนะคะเอ้ยขึ้นเยอะเลยกะเพราเขียว มะเขือเทศนี่ basil อิตาเลียนนั่นก็ basil อิตาเลียนและ อุ้ยอุ้ยตำลึงตำลึงก็ขึ้นเยอะเลย พวกนี้ก็ยี่หร่านี่ไม่ขึ้นเลย กะเพราแดงยี่หร่านี่ยังไม่เห็นยอดเห็นอะไรสักอย่างเลย นี่ฟักแม้ว เพาะจากเมล็ดนะคะที่ซื้อในห้างคนจีนซื้อลูกมันมาตำส้มตำให้พี่มิกินปีที่แล้วแล้วก็เอาเมล็ดฝังดินไว้ เอาไว้ที่อบอุ่นมันก็งอกขึ้นมานี่มันเริ่มงามแล้ว นี่ก็มะเขือไข่เต่า ความจริงมีเยอะกว่านี้นะคือไม่รู้ตัวอะไรมากินนะคือแบบยอดหายบ้างใบแหว่งบ้างนะคะ ปีนี้แบบ เดี๋ยวปีหน้าต้องเพาะแบบว่า 3-4 กระถางเลยโอ้ยเผื่อแมลงกินเราจะได้มีเหลือเนาะแล้วก็กระถางใหญ่นี้นะคะนี่ พริกทั้งหมดเลยปีนี้กุ๊กไก่ปลูกพริกขี้หนูไทยน้อยมากนะหย่อมนี้นะคะนี่พริกขี้หนูไทยเรา หยอดเมล็ดไว้แค่ตรงนี้เห็นไหมกุ๊กไก่หยอด4ชนิดนะคะยังไม่ได้แยกกระถางเลยคือไม่ว่างจริงๆนะ มีพริกของเปรูนะคะนี่พริกเปรูฝั่งนี้ เม็ดมันจะสีส้มแล้วก็เผ็ดไม่จัดนะ เอาไปทำครีมเมนูเปรูอร่อยมากแล้วก็มีพันธุ์พริกหวานลูกเล็กมีพันธุ์พริก iPhone นะคะเพาะเมล็ดเองปีนี้ ยังลงดินไม่ได้เดี๋ยวรอให้อากาศอบอุ่นนะก็คือ เอาไปลงดินพร้อมกันหมดนี่เลยนะคะมันจะโตทันกันนะพวกพริกกับมะเขือเทศรุ่นนี้นะคะนี่แต่ที่ลงดินสุดท้ายน่าจะเป็นไอ้มะเขือ ต้องรอนะคะรออากาศอบอุ่นกว่านี้ ปิดจ้าเหมือนตู้นิรภัยเลยเนี่ย